สวัสดีเอฟซีทุก helmet, ท่านครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับผมวันนี้มาถ่ายทอดรับชมกันครับไปบุญเล่นน้ำฝนอันนี้คือธรรมชาติของช้างนะครับผมที่มีร่มมาอยู่แต่ไม่ยอมอยู่ครับอยากเล่นน้ำฝนนะครับดูครับหูตัวเป็นธรรมชาติของเขานะครับโอเคโอเคเป็นธรรมชาติของเขานะครับที่อยากเล่นน้ำฝนนะครับนะครับเราถ่ายทอดธรรมชาติให้รับชมกันนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ว่า เรามาให้ช้างสาดนครับมี่มไม่อยู่ครับเนี่ยครับแต่ว่าเขากับไปถูต้นไม้ตัดตัวแล้วก็เล่นน้ําฝนเป็นธรรมชาติของเขานะครับผมที่แม่พาลูกเล่นน้าฝนไม่ใช่ลูกพาแม่นะแม่พาลูกเล่นน้าฝนนะครับม่เบมรของเรานะครับนี่ครับถูตัวเต็มที่ไปเลยถูกอกถูกใจซะเหลือเกินครับผมบรรยากาศแบบนี้นะครับเนี่ยครับดูใบบุญครับใบบุญครับโอ้ยนะครับผมโอ้ยคือมวลเดสู นะครับดูครับโอ้ยีื่งกาตื่นใจโอ้ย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 มันมีความสุขเสลือเกินนะครับได้เล่นน้ำฝนได้ถูต้นไม้ได้ขัดตัวนะครับ mm hmm. วันนี้นะครับผมที่พัทยาของเราชลบุรีฝนตกหนักมากนะครับผมน้ําไหลเลยครับน้าไหลอย่างแรงเลยไหลบ,บ่าอย่างแรงเลยก็มีลมด้วยนะครับมีลมด้วยนะครับผมต้นไม้ล้มหลายต้นเลยนะครับก็สร้างความเสียหายให้กับต้นไม้เป็นจํานวนหลายต้นนะครับก็ ช่วงนี้นะครับเป็นดูดูการพายุเข้านะครับเป็นพายุเข้าเนี่ยครับผมเป็นพายุเข้าซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายทอดให้รับชมกันนะครับผมดูใบบุญกระเม่เหมยถูตัวขัดตัวเต็มที่อันนี้ถ่ายธรรมชาติให้รับชมกัน,นะครับผมธรรมชาติของช้างนะครับผม ที่เล่นน้าฝนโดยที่ไม่มีใครบังคับนะครับมีบ้านให้อยู่มีร่มให้อยู่แต่เขาไม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะอยากไปถูตัวอยากไปขัดตัวอยากจะไปสร้างความชุ่มฉ่าให้ร่างกายนะครับผมก็มาถ่ายอทอด่านรับชมกันนะครับผมถึงฝนตกแบบนี้นะครับผมฝนตกแบบนี้นะครับเล่นกันเต็มที่ไปเลยนะครับผมเลน่นเต็มที่ไปเลย บัวตองก็ไม่แพ้ครับน้องครับบัวตองครับโอ้ยล้มลุกคล,ลานอยู่นู่นครับอาาจะเรื่องจะเล่นนะครับผมนี่ครับดูใบบุญครับขาหน้าขาหลังโยกเด้งไปโอ้ดูดิดูดิไปเตะแม่เมย์ไปถูขัดแม่เมยครับดูครับ ปัณฑายที่ผ่านไปผ่านมาก็ดูแลสุขภาพด้วยครับผมเส้นาทางชนบุรีของเรานะครับรู้สึกว่าจะมปเข้าด้วยนะครับผมแล้วก็รุนแรงมากนะครับดูฝนตกในวะันนี้ดูท่าจะรุนแรงมากนะครับหนักพอสมควรน,นะครับไม่ใช่ตกนิดๆหน่อยๆครับตกหนักเลยนะครับผมตกหนักอย่างแรงนะครับ งไปวิงมาครับนี่คือธรรมชาติของช้างที่เจอน้ำฝนเนี่ยช้างกับน้ำเนี่ยเป็นของคู่กันเลยนะครับเป็นของถูกกันมากๆเลยนะครับ ได้เล่นน้ำฝน่าแงบบนี้ถูกใจเลยแหละพี่น้องพวกถูกใจช้างเลยนะครับในอาบน้ำฝนด้เล่นน้ำฝนแบบนี้ถูกใจเขาสันเหลือเกินพี่น้องดูขาบ,บวตองก็ขาดอยู่นู่นครับลมลุกพุกพลานอยู่นู่นนะครับธรรมชาติของช้างเนี่ยเวลาเจอน้าฝนเนี่ยเขาจะชอบมากไม่ต้องมีการบังคับไม่ต้องมีการ พาพี่อาบน้ำเขาจะเล่นเองเขาโดยธรรมชาตินะครับผมดูครับไปบุญแล้วโอ้ยโอ้ยมันสนุกสเลเกินได้เกลือที่ดินเกลบที่ปุนเนี่ยมันชอบอกชอบใจสเลเกินไปบุญบอกอันนี้ก็ถ่ายข้อให้รับชมกันรับถึงอ่า บรรยากาศฝนตรแบบนี้นะครับท้องช้างของเราก็เต็มที่ไปเลยนะครับผมนะครับก็ถ่ายทอดรับชมกันในวันนี้นะครับผมนะครับเราก็ให้รับชมนะครับในแง่ความเป็นจริงเลยนะครับวันนี้พายุเข้านะครับผมนะครับที่โรงใหญ่ก็ต้นไม้หักล้มทับสองสามต้นเลยนะครับ เพราะว่าฝนแล้วก็มีลมด้วยนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ถ่ายให้ชมหนึ่งคลิปแล้ววันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ก็ฝนตกอีกครับผมบน่าจะตกถึงสามสี่วันนะครับเพราะาอากาศร้อนโป๊ะอ้าถ้าเรืเอยนพี่น้องอากาศร้อนมากๆนะครับร้อนโอ้าวเลยนะครับ ความสุขของน้องช้างนะครับผมความสุขนะครับที่ได้เล่นน้ำผมนะครับเป็นความสุขของเขานะครับาเกก็พอกผิวเต็มที่เลยพอกโคลนเต็มที่เลยนะครับใบบุญนก็ไม่แพ้กันนะครับ อยู่ครับไปบุญมานอนก็ไม่เมยอแล้วตอนนี้โอ้ยมีความสุกขกันเลยเกินพ่อหนูได้เรียนน้ำฝนนี้หนูถูกอกถูกใจกัเนเลยเกินบอกเนี่ยครับไปบุญของเรา ประตูตาครับตรงนี้เป็นดูฝนด้วยนะครับพอเดินทางไปไหนมาไหนก็พบร่มพบเสื้อกันฝนไปด้วยนะพี่น้องเพราะว่าตกหนักครับตกหนัก่วงนี้นะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้ทีมงานช่องไฟหม่นที่ี่ของเราขอบคุณเอฟซีุกท่าในการติดตามรับชมวันนี้ผมก็ถ่ายได้แบบไกลเพราะว่าฝนตกแรงมากครับอายุเท่าด้วยนะครับผมอันนี้ตกมาแล้วประมาณสามสิบนาทีผ่านไปนะครับยังมีลมอยู่ยังมีฝนอยู่ นะครับผมช่วงนี้เวลาก็อยู่ที่ประมาณบ่ายบาย่บายนะครับบ่ายโมงนะครับประมาณบ่ายโมงพอดีเลยนะครับ ว่ากราเกตชุดลุมนะครับปูลุมโอ้ยลงไปอยู่ในหลุมแล้วลงไปในหลุมแล้วกรเกตโอ้ยโอยโอ้ยลงหลุมไปแล้วโอ้ยโอ้ยทำยังไงโอ้ยโอยนะครับลงไปในหลุมนะครับไปเล่นโอ้ยอ้าวทีนี้งานเข้าเลยทีนี้โอ้ยนะครับก็ขอบคุณเอซีทุกท่านครับที่การติดตามรับชมช่องของเราอยู่ในขณะนี้ขอบคุณเอซีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอทุกท่านจะมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปลาด้วยภาพน่ารักตรงนี้ครับ สวัสดีครับ thank you very much love you บาย